ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Guitar Hero หนึ่งศูนย์หนึ่ง Special เย้ อี พี นี้นะครับจะมาสอนทุกท่าน ซื้อจอยกีตาร์กัน <laughs> จอยกีตาร์แบบนี้ตอนนี้ในประเทศไทยหาซื้อได้ค่อนข้างยากเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาบอกกันว่า หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง แล้วก็ควรเลือกซื้ออย่างไรเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน จอยกีตาร์หรือ guitar controller นะครับ ตอนนี้หาซื้อได้หลักๆ สี่ ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือ Shopee Lazada หรือแอปช้อปปิ้งอื่นๆนะครับ Shopee Lazada ก็มีเหมือนกันกีตาร์แบบนี้ แต่เท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่เนาะ ในแอปพวกนี้จะไม่ใช่ของแท้นะครับ จะเป็นของเทียบหรืออะเรียกง่ายๆว่าของก๊อปนั่นแหละ แต่ว่าก็ยังสามารถเล่นได้เหมือนกันเนาะจากที่หาข้อมูลมา ก็วิธีเลือกซื้อก็ควรจะดูว่ารุ่นเนี่ยใช้กับวิวหรือใช้กับอะแดปเตอร์อะไรเลือกดูให้ดีๆนะครับ อย่างที่สองก็คือในกลุ่ม Facebook ครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ Facebook กลุ่มนี้ก็จะมีคนที่เอาพวกจอยกีตาร์อุปกรณ์เล่นอะไรเงี้ยมาลงขายเนาะ ก็ไปติดตามดูกันได้ในกลุ่มเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ วิธีที่สามก็คือซื้อผ่าน eBay ครับผม eBay นะครับเป็นเว็บขายของมือสองของประเทศแถบอเมริกาเนาะ ซึ่งใน eBay เนี่ยก็มีกีตาร์ให้เลือกเยอะมากๆกันเลยทีเดียว หาซื้อได้หลากหลายเลยนะครับ ใครที่จะสั่งผ่าน eBay นะครับ ก็ต้องดูเรื่องค่าส่งดีๆ แล้วก็อย่าลืมบวกภาษีไปด้วยเนาะ เผื่อโดน และที่สำคัญก็คือต้องดูดีๆว่าเชื่อมต่อยังไง ซื้อมาแล้วจะเชื่อมต่อกับคอมเราได้หรือเปล่า อันนี้ต้องดูดีๆเนาะ ส่วนวิธีสุดท้ายเนาะ วิธีที่สี่ ก็คือซื้อผ่านร้าน สามสิบห้า Shop นั่นเอง เย้ ขอโปรโมทร้านหน่อยนะ <laughs> ขอบอกข้อดีของร้านก่อนเลยละกัน อย่างแรกนะครับ ก็คือจอยที่ซื้อจากร้านนี้เป็นของแท้แบบนี้แน่นอน นี่แบบนี้เลย อันนี้คือ Les Paul นะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือเชื่อมต่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะว่าทางเรามีคลิปสอนให้กับกีตาร์ทุกตัวที่ซื้อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนั้น หรือว่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือ Kramer นะครับผม และข้อที่สามนะครับ ก็คือมีการรับประกันให้กับจอยกีตาร์ทุกตัวที่ทุกคนซื้อไปนั่นเอง เย้ ดีไหมล่ะ ดีไหมล่ะ <laughs> ใครสนใจนะครับ ก็สั่งซื้อได้ผ่านทางนี้เลย เดี๋ยวขึ้นให้ ติ้ง อ่า โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้แล้วครับผม สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย